นี่ครับบ่อเราจะต่อท่อบ่อดักไขมัน
แข็งแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่บ่อดักไขมันเป็นสแตนเลสเราจะไปตั้งข้างนอกหลังร้านครับนี่ครับเราจะย้ายจะย้ายบ่อดักไขมันนะครับไปไว้ดักหลังร้านครับอันนี้มันอยู่ในร้าน
อืม
ถอดสายออกดึงสายออกแล้วยกออกไปข้างนอกเลยเนี่ยสายเนี่ย
ติดว่าด่านต้องติงขึ้น
มาแผนกยก
ระวังมันบาดมือนะนี่เรากำลังเจาะรูต่อท่อน้ำทิ้งเครื่องล้างจานนะครับนี่นะไม่รู้ดิมันอยู่แบบนี้นะได้ไหม
ได้
ได้
ไอ้ ในตัวถัง
อันนี้ถอดออกเลยใช่ไหม
อืม
ตัวถังขึ้นมาเท่าไหร่
ทางนู้นนี่ไปทางนู้นนี่
ถังถังครับไอ้นั่น บอกกลางไขมัน
นี่เราก็ต่อท่อวางท่อแล้วนะครับ เพื่อจะไปลงบ่อดักไขมันตัวนั้นนะครับอันนี้เป็นท่อน้ำดีครับน้ำดีที่เข้าเครื่องอ่างล้างจานกับเครื่องล้างจานนะครับอันนี้จะเป็นน้ำทิ้งน้ำดีมาจากมิเตอร์นะครับ
ตามตามไปแล้ว
แล้วเราจะต่อลงไปบ่อดักไขมันนะครับ
นี่ครับ ต่อต่อท่อน้ำดีครับผม แล้วก็ท่อส้วมครับเอ้ยไม่ใช่พูดผิดครับท่อน้ำทิ้งครับ ทิ้งลงบ่อนู่นครับผมจะเป็นยังไง เดี๋ยวรู้กัน
เหยียดตังยี่สิบ
เอาไว้เน็ต
เอาไปนะ
อ่ะ
อ่า เป็นการต่อท่อลงบ่อเกลือนะครับ หรือว่าบ่อบำบัดไขมันดักไขมัน ไปหาดูในรถเรามี กิ๊บนิ้วครึ่งไหมเน็ตน่าจะมีนะนิ้วครึ่งอ่ะ กิ๊บนิ้วครึ่งมาสักตัวสองตัวเลย ถ้ามีเยอะก็ยิ่งดี
เย็นคิดติด ในรถดูล่ะ
ได้ไหม ถังพวกเจียวปล่อย อันนี้เป็นอ่างที่สามครับ ทั้งหมดมีสามอ่างครับอีกหนึ่งเครื่องล้างจานนะครับ เราจะต่อลงบ่อ ดักไขมันหมดทุก ทุกอย่าง จะไม่ให้รอดไปสักอันนะครับ เราจะดักไว้หมดเลย อันนี้คือบ่อดักไขมันนะครับ หน้าตาเป็นไง จะเปิดให้ดูนะครับ นี่ อันนี้ดักผง พวกเศษขยะเศษอาหาร มันจะไหลลงมาข้างล่างแล้วก็มาตรงนี้ ทิ้งไว้แค่นี้ครับ จะเป็นสองสองระบบสองสองบบ สองอ่างดักนะครับ ไม่ได้ อันนี้ได้ สองนิ้ว
ไม่เป็นไร
สองนิ้ว
อ๋อ
มันบางก่อนวะมันบางก่อน
อันนี้แปดจุดห้า
เท่ากันแล้ววะ อ้าวจับไว้ ยายไปไหน
เก้า
ได้ โอ้ลงคลิปนี้ครับพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ทุกการรับชม มีค่าเสมอครับ มีได้ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ต่อท่อเสร็จแล้วครับ เราก็จะยึดกิ๊บสแตนเลสนะครับ ทั้งหมดสามเมนครับสามเส้นสี่เส้นครับสี่เส้นอันนั้นเราก็แยกออกต่างหากเครื่องล้างจานเครื่อง น้ำดีแล้วก็ ข้างล่างก็เป็นอ่างล้างจานอีกละอ่างหนึ่ง อันนี้ก็เป็นอ่างล้างจานกำลังใส่เส้นหนึ่งทั้งหมดสี่เส้นครับน้ำดีด้วย ต่อไปจะเป็นการ ต่อ น้ำลง ต่อน้ำเสียครับน้ำล้างจานล้าง ชามน้ำเครื่องซักผ้าเข้าเครื่อง ไม่ใช่เครื่องครับเป็น บ่อดักไขมันนะครับ สามรู เข้าได้สามรูนะครับ การต่อต่อง่ายๆ ไม่ต้องทามยา เผื่อว่าวันหน้าเราจะเปิดฝานี้แล้วก็ถอด ถอดท่อออกมาแล้วเปิดฝาได้ครับ ทุกอย่างเราเผื่อไว้ให้แล้วครับ ไม่ต้องทามยานะครับ ถ้าทามยาแล้วท่านจะถอดไม่ออก มันจะเหนียวติดแน่นเลย โอเคครับ เสร็จ ตอนนี้คือวิธีการต่อท่อบ่อบำบัดดักไขมันนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อย น้ำจะเข้ามาทางนี้เข้านี่เข้านี่เข้านี่ แล้วจะออกตรงนี้ทิ้งลงบ่อทิ้งน้ำทิ้งน้ำเสียครับ ก็เป็นการ ต่อระบบบำบัดดักไขมันไขไขมันครับขอบคุณทุกท่าน ที่มารับชมและทุกท่านทุกการติดตามขอบคุณมากครับเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ นี่เปิดนะ จากที่เราต่อท่อเสร็จหมดทุกอย่างสิ่ง สุดท้ายที่เราจะเก็บงานก็จะลืมปะปูนนะครับ เพราะเราเป็นคนเจาะให้ของลูกค้าเราก็ต้องปะให้มันเหมือนเดิมครับ กันหนูแมลงสาบ และสัตว์มีพิษเข้าไปในในบ้านเขานะครับ เราจะปะทุกรูเลยนะครับ นี่ครับ เราจะต้องปะทุกรู เราจะต้อง safety ให้ลูกค้านะครับ